สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำชุดเดรสสั้นแม่ลูกอ่อนให้นมลูกนะคะ โดยที่ ชุดนี้ จะเปิด โดยที่จะใส่ซิปเปิดให้นมลูกได้ที่ช่วงหน้าอกนะคะ แล้วก็จะมีการต่อ กระโปรงจะเป็นจีบทวิตนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เตรียมแพทเทิร์นกดรอยออกมาที่มีเกล็ดนะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง กำหนดความยาวตามต้องการค่ะ ก็จะอยู่ประมาณเหนือเข่านะคะ ช่วงคอค่ะจะจะคล้ายๆคอสี่เหลี่ยมมนๆนะคะ ก็วัดลงมาสักแปดเซนติเมตรนะคะ เส้นข้างคอสี่เซนติเมตร แล้วให้ตีเส้นขนานลงมาก่อนนะคะ แล้วก็โค้ง แล้วก็ให้โค้งมนๆนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมมนๆนะคะ ไม่ใช่เป็นคอกลม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตะเข็บไหล่จะใช้สี่เซนติเมตรนะคะ ชิ้นหน้าที่เส้นอกให้วัดขึ้นไป หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร บ่าหน้าสองเซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งเส้นนะคะ จะเก็บเกล็ดหน้าด้วยนะคะ ก็จากเส้นอก ก็วัดขึ้นมาตีเส้นขึ้นมานะคะ ที่เส้นบ่าแล้วก็แบ่งครึ่ง จะทำเกล็ด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ สองเกล็ดก็แบ่งเกล็ดละเท่าๆกัน แล้วก็ปิดเกล็ดนะคะ ถ้าทำกับกระดาษติดสกอตเทปไว้นะคะ ดิฉันสาธิตจากผ้าก็เลยต้องใช้เข็มหมุด แล้วก็โค้งเส้นใหม่นะคะ โดยที่วัดลงมา สองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ ในส่วนของเอวนะคะ ให้วัดลงมาสองเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ ในจุดนี้เราจะตัดนะคะ เพราะว่าช่วงล่างจะเป็นกระโปรง จีบทวิต ในส่วนของเกล็ดเสื้อนะคะ ให้เราโค้งเส้นนะคะ ไปหาจุดบ่า ในจุดนี้นะคะ เราจะใส่ซิปซ่อน เพื่อที่จะทำให้เปิดนมออกมาให้ลูกได้นะคะ ในส่วนของเกล็ดเราก็ตัดออกนะคะ เวลาเราวางผ้า ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเผื่อผ้าสองเซนติเมตรเพื่อที่จะใส่ซิปซ่อนค่ะ จุดนี้ค่ะ ในจุดนี้เราก็ตัดออกไปเลยนะคะ จะเป็นชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สอง ด้านหน้าชิ้นนี้เราก็ตัดสันทบนะคะ อีกชิ้นหนึ่งเราก็ตัดสองชิ้น แล้วก็มา เย็บต่อกันนะคะ แล้วก็ใส่ซิปซ่อน ในส่วนของกระโปรง ให้เราปิดเกล็ดนะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปไว้ค่ะ แล้วให้แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ จะทำทวิตค่ะ ก็ตีเส้นลงมา แล้วก็ให้แทรกกระดาษนะคะ สักประมาณ สิบแปดเซนติเมตรนะคะ ในแต่ละช่อง ช่วงความบานของกระโปรงก็ตีออกมาสักสามเซนติเมตรนะคะ ต่อไปมาทำชิ้นหลังกันนะคะ ชิ้นหลังก็ให้วัดขึ้นไป หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรที่จุดอก บ่าหลัง หนึ่งจุดห้า เส้นคอเหมือนชิ้นหน้านะคะ วัดออกมา สี่เซนติเมตร เส้นไหล่ สี่เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นเลยค่ะ คอหลังลึก สองเซนติเมตร ชิ้นหลังจากเส้นเอวก็วัดลงมา สองเซนติเมตร ในส่วนของเส้นเกล็ดนะคะ ชิ้นหลังให้เย็บเส้นเกล็ดนะคะ ในส่วนของกระโปรงนะคะ ก็ให้ปิดเกล็ดเหมือนกันค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นสามส่วน ก็ตีเส้นลงมา แล้วก็แทรกกระดาษเหมือนชิ้นหน้านะคะ ปลายบาน สามเซนติเมตร ซับในนะคะ เมื่อนำมาต่อกันเรียบร้อยแล้วก็ก็ให้ไปวางเป็นซับในนะคะ แล้วก็ตัดออกมา แล้วก็กลับด้านนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำสาบค่ะ ใช้ซับในกลับด้านออกมาทั้งคอหน้า รอบรักแร้ ก็จะออกมาสวยค่ะ ในส่วนของรักแร้นะคะ ก็ให้ต่างจากรักแร้จริงๆ สี่ถึงห้า เซนติเมตร ถ้าสมมุติว่าเก็บรักแร้ แล้วยังเหลืออยู่สักหนึ่งเซนติเมตรหรือสองเซนติเมตร ก็ให้เก็บจากตะเข็บไหล่นะคะ ในชิ้นหน้านะคะ เวลาใส่ซิปเราก็จะใส่ทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นหลังก็จะมีซิปหลังด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ